ราะว่าโจทย์วันนี้คือไข่หายใครอยู่ในฟาร์ม
เฮ้ย
อุ้ยมันทำไมมัน easy อย่างเงี้ยคะมัน easy ไปเปล่า ไข่ ไข่ ไข่
ผิด
เฮ้ย อ้าว
พี่ไทย
แม่น
นี่ประชดปะเนี่ย
อุ้ย ชุบ
เฮ้ย
เสร็จแล้วชนะชัวร์
หน้ามัน แต่เวลาไม่ได้ พี่อยู่ไหนอะ พี่ผมมองอะไรไม่เห็นแล้วเขาพี่ตามเราทำไมกันเนี่ย
โอ้เสร็จแล้วไม่
ตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
อ่าโจทย์วันนี้เราจะให้ทั้งสองคนคลำดู
คลำ
ใช่แล้วทายว่ามันคืออะไรขอเชิญโจทย์ของวันนี้เลยครับ
เฮ้ยรู้แล้ว
ว่า
ยัง
เขาอยู่ข้างหลังคุณแล้วครับ
ไปยัง โอเคมาแล้วอุ้ยมันทำไมมัน easy อย่างเงี้ยคะมัน easy ไปเปล่า
ขอคำตอบครับว่าโจทย์วันนี้คือ
ไข่ ไข่ ไข่
ผิด
เฮ้ย อ้าว
เฮ้ย
ไข่หายใช่ครับ
ไข่หายไปไหนอะ
เพราะว่าโจทย์วันนี้คือไข่หายใครอยู่ในฟาร์ม
เฮ้ยเอ้าตอนแรกคิดว่าจะเอาไข่อะมาให้ทำแต่คือจริงๆแล้วคืนนี้
ใช่
แผงไข่
อ๋
อ๋อ
แผงไข่กระดาษน้องๆบางคนอาจจะรู้จักหรือไม่รู้จัก
อ อ่
อ่าแต่
อ่า
า
แต่เชื่อว่าน่าจะเคยเห็นบ่อยๆ
ใช่
อ่า
ใช่
ถ้าใครคุณแม่อ่าคุณแม่ทำกับข้าวอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็มีหลายแบบ
เพราะคุณแม่เออซื้อมาบ่อยๆใช่ อุ๊ยอุ๊ย น่าสนุกน่าสนุกแผงไข่
เออน่าสนุกน่าสนุก
สัตว์ในฟาร์มอย่างเช่นอะไรบ้าง
เอ่อช้างช้างช้างใหญ่เกินขอโทษค่ะสวนสัตว์
ง่ายๆเลยไก่
แก
อ๋อเออแกะ
ดูเหมือนจะเริ่มมีไอเดียแล้วเนาะโอ
อ่าเริ่มเยอะ
เออ
เค
เริ่มเยอะเยอะอยู่เยอะอยู่
ถ้างั้นเดี๋ยวเราให้เวลาห้านาทีเหมือนเดิมในการส
เยอะอยู่
ค่ะ
เก็ตแล้วก็ออกแบบนะครับ
ได้เลยพร้อม
ค่ะ ไปแผงไข่ลุย ก็ไม่ไม่ได้ยากมากแต่แบบคิดยากอยู่เหมือนกันนิดนึงอะ
นะ ก็ไม่ยากมากแต่ก็คิดยากอยู่เหมือนกันสรุปยากไม่ยาก
ใช่ เดี๋ยวลองสเก็ตก่อนตอนนี้ยังแบบคิดไม่ค่อยออกเท่าไหร่
อ่า ผมยังไม่มีไอเดีย
เอายัง
จับเวลาตั้งนานแล้วค่ะ
ว้าย
อุ้ย
ห้ามลอกกันเลยค่ะ ไหนชูให้น้องๆดูหน่อยครับ
นี
น้องๆจะดูรู้เรื่องไหมคะ
่ อ่ะพี่ก่อนปึ้ง
นี่
ทายออกกันไหมครับพี่ทาย
แม่น
เม่น นี่ประชดปะเนี่ยผม
จมูกมันแหลมอะค่ะพี่แบงค์
ทุกคนก็ดูออกน้องๆก็ดูออกให้พี่หมูทาย
ไม่ออกแน่
มันเหมือนจะเป็นมดนะ
นี่ไง
แต่ว่า
ๆมดเหรอ
ใช่
มดอยู่ในฟาร์ม
มดเหรอ
มด
อยู่ในฟาร์ม
ไม่ได้เหรอ
เอาทายถูก
คุณไม่เคยเห็นบอลในฟาร์มหรอพี่พลอย เออ
ถูกถูกถูก
แล้วเนี่ยนี่คืออะไร
มันชัดเจนอยู่แล้วหูยาวขนาดนี้
อ่าแก๊งฝูงหมาบีเกิล
หรือเปล่า
โอ้ย กระต่ายค่ะ
เย้
เห็นไหมมันออกมาแบบกระต่ายเป็นแบบพ่อแม่ลูกเลยมาเป็นทั้งฝูงอันเนี้ยแผงเรามันเป็นอย่างนี้ใช่ปะแต่จริงๆมันมีแผงไข่อีกแบบนึงนะ
เอ้าแต่โจทย์คือนี้นะ
อ่า ก็แผงไข่เหมือนกันค่ะโจทย์คือแผงไข่กระดาษ
เฮ้ย อ่ะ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 
อันนี้คิดถึงแบบอื่นแค่ไม่มีพี่ก็ปั้นขึ้นมาเพิ่มเพราะพี่อยากใส่ดินเบาเพิ่ม
ใช่แผงไข่นี้หรือเปล่า
ว้ายเป็นยังไง
ดูสิ เอาใจอ่ะ
ผิดด้าน
แสดงว่ามีอยู่จริงมีอยู่จริงมีสอง
เห็นไหม
ส่วนของผมของผมจะบอกว่าเลือกใช้มาเฉพาะบางส่วนที่แบบรูปลักษณ์ได้แล้วก็แบบเอ๊ะมันมาเฮ้ยเหมือนตัวอะไรสักอย่างที่เรานึกถึงใครจะเริ่มก่อนเอาไงดี
เรามาใช้เกมเดิมดีกว่า
เออเรามาใช้เกมเดิมอย่างยาว
ยางยิงยาวปากกระเป๋า ยิง
อุ้ย ชุบ
เฮ้ย
ขอทุบกันไกลเหมือนเดิม
คนชนะ
คือชนะ ก็ทำก่อน
จะได้เริ่มก่อน
ถูกต้องค่ะพร้อมไหม
พี่พร้อมพี่เริ่มก่อนนะโอเคโอเคได้ทำให้ดีทำให้ไวถ้าทำได้เราไป
อ่ะได้ ครับ เป็นไงพี่ชนะสองครั้งแล้ว
ผมอ่อนให้หรอก
โอเคขอสามคำสำหรับไอเดียวันนี้นะครับ
โอ้ my god
คำที่หนึ่งก็คือ
อัน สัตว์ในฟาร์ม
oh my god
โอ้ my god rabbit cute ด
สุดยอด ถ้าพีร้อมแล้วจับเวลาสิบนาทีครับ
เตือนใช้กรรไกรเหมือนเดิมนะคะ แต่อันนี้ตัดง่ายนะคะไม่ตัดยาก อันนี้อย่างที่พี่พลอยสเก็ตไว้นะคะก็คือยื่นออกมาก็เลยแบบทำให้นึกถึงแบบสัตว์ที่มันยืนแล้วมันน่ารักกระต่ายแล้วแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นตัวอย่างเดียวก็ได้นะอยากเพิ่มความน่ารักเข้าไปก็เลยว่าจะปั้นดินเบาเป็นวงกลมแล้วกันเนาะไว้ทำหัวแล้วก็ทำหูเพิ่ม เราจะทำเป็นกระต่าย คู่รักละกันน่ารักน่ารักเหมือน Oh my god rabbit cute
สองนาทีสามสิบวินาที เหลือเวลาอีกเจ็ดนาที
ตอนนี้เราลงสีเขียวแล้วเพราะว่ากระต่ายของเราอยู่ในสนามหญ้าหรืออยู่ในฟาร์มสนามหญ้านั่นเอง แต่ว่าจริงๆแล้วค่ะถ้าเราทำมาปุ๊บเราก็เอาไปวางไข่เหมือนเดิมได้นะ
สามนาทีสุดท้าย
อันนี้เรากำลังตัดเป็นหูของกระต่ายน้อยของเรา ระบายสีเนื้อ
หมดเวลา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า พี่พลอยทำไปทั้งหมดกี่นาที
โอเคจะเสร็จแล้วนะคะ
สิบเก้านาทีครับ ห้า
อุ๊ย
สี่สามสอง
อุ๊ย
หนึ่งเกินมาสิบนาที
ตะดัน
อ่า
เสร็จแล้วชนะชัวร์น้องๆค่ะโหวตให้พี่พลอยหน่อยค่ะ
เพราะว่าที่เนี่ยแพ้แน่นอน
แต่น่ารักกว่าแน่นอนนะคะ ไปดูพี่แบงค์กันค่ะว่าเขาทำได้ดีเท่าพี่พลอยหรือเปล่าของพี่พลอยอะ Oh my god rabbit cute
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตืด
คุณจับเวลาเองเลยเหรอ โอเคครับเริ่มเออถ้าอย่างนั้นระหว่างนี้ขอสามคำ ให้กับไอเดียวันนี้นะครับ
สามคำในวันนี้นะครับเล็กจิ๋วคัน
เล็กจิ๋วคัน คมมาก
เราจะใช้ทั้งหมดสามช่อง
สองนาทีสามสิบวินาที
จริงเหรอ
ถ้าจะทายไล่ท้องแล้วเผื่อพอดีให้มันสิบนาทีอ่ะ ก็ทำไปเลยค่ะ
ไม่คือที่ผมระบายท้องเพราะว่าผมถ้าเราไม่ระบายผมมันเสร็จเร็วเกิน
สามนาทีสามสิบวินาที
เรียบร้อยรอยแห้ง ลวดกำมะหยี่นั่นเป็นขา ติดเลย จบ
เหลืออีกหนึ่งนาทีครับ
แล้วก็นี่ ทำเป็นหนวดของเจ้า มดของเรา ปึ๊บหยุดเวลาครับเสร็จเรียบร้อยเกินไหมครับพี่หมู
ไม่เกินครับ
ว้าว
เย้ ผลงานชิ้นนี้มีชื่อว่าอะไรครับ
มดแดงแผงฤทธิ์ครับนี่ แล้วเราก็ทำเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งมีมดแดงแล้วก็ต้องมีมดมดดำนี่คู่กันสองตัวแบบนี้ ว้ามันไงมันไงแค่นี้ก็พร้อมที่จะไปขนน้ำตาลกับลังดูสิใช้เวลา ได้แค่ สิบนาทีเองอ่ะเราอยากทำเยอะกว่านี้นะไม่ถึงยี่สิบนาทีเนอะ
ก็ไม่ได้ว่าแต่ความคิวมันต่างกัน กระต่ายก็ชื่อเดิม Oh my god Rabbit
ชื่ออะไรล่ะ
cute Oh my god Rabbit cute
อุ้ยมีสองครอบครัวเหรอ
ใช่มีสองครอบครัว
พี่อยากทำไหนอ่ะ
อันนี้ทำตั้งนานละ ทำก่อนที่จะทำอันนี้
อ๋อนี่ อันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จไหมในงานชิ้นงานของพี่พลอย
ประสบความสำเร็จแต่ว่าเวลาไม่ทัน
ใช้เวลาเยอะเกิน
<laughs> เวลาเกินสิบนาทีใช่ค่ะก็คือรายละเอียดของงานแหละรายละเอียดของ
เพราะอะไรถึงล่ะ
อ่า
งานมันมีความแตกต่างกันเนาะบางชิ้นมันทำง่ายบางทีทำยากก็คือระยะเวลามันก็ต่างกันแค่นั้นเองค่ะ
อืม เรื่องเวลาเนี่ยผมชนะใสๆไม่ต้องสืบแต่เรื่องความน่ารักเนี่ยก็ต้องให้น้องๆตัดสินแล้วล่ะครับว่าของใครน่ารักกว่ากัน
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่แบงค์
เฮ้ยเดี๋ยวนะชนะอีกแล้วว่าทำไมดีอ่ะ
และขอเสียงปรบมือให้กับพี่พลอย
ช่วย support พี่คนนี้หน่อยได้ไหมคะ
อ่าแล้วถ้าใครมีไอเดียดีๆเอาแผงไข่ไปทำเป็นสัตว์ตัวอะไรก็อย่าลืมทำแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้เราดูด้วยนะครับ
แต่ครั้งหน้าฉันชนะแน่
อะไรมามั่น
หน้าฉันไง
หน้ามั่น แต่เวลาไม่ได้
ไม่
ไปละไปมดไปเดินเล่นดีกว่า